สวัสดีชาว YouTube ทุกคนพบกับผมในช่อง System นะครับวันนี้เนี่ยเราต้องมาเจาะลึกประเด็นของพิรุธของ WHO ของผู้อำนวยการ WHO แล้วก็มีการโต้กันไประหว่างไต้หวัน แล้วก็ WHO ไม่น่าเชื่อสุดท้ายก็โต้กลับ ขณะนี้เนี่ยสถานการณ์โคโรนาไวรัสหรือโควิดลามไปทั่วโลกหลายประเทศเนี่ยเสียหายหนักโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาที่เป็นประเทศเศรษฐกิจใหญ่อันดับหนึ่งของโลก ตอนแรกก็คาดว่าเหมือนจะดีขึ้นฮะแต่สุดท้ายท่าทีก็ไม่ได้ดีขึ้นแต่อย่างใดแต่ก็อาจจะดีขึ้นในไม่นานนี้ ธุรกิจหลายแห่งต้องปิดกิจการขาดทุนย่อยยับไม่ใช่เพียงแค่อเมริกาฮะหลายๆประเทศก็มีความเสียหายหนักทางด้านเศรษฐกิจเพราะว่าต้องปิดเมืองต้องปิดธุรกิจไม่ให้คนใกล้ชิดกัน ซึ่งเชื้อตัวนี้เนี่ยหลายๆคนก็ทราบกันดีว่ามันมาจากประเทศจีนมันเริ่มต้นจากจีนมันไม่มีหลักฐานบ่งชี้ชัดตั้งแต่แรกถึงแม้ว่าจีนเนี่ยจะพยายามใส่ร้ายพยายามโบยว่าเอ้ยมันมาจากสหรัฐทั้งที่ตอนแรกตัวเองก็พูดว่ามันมาจากค้างคาวอยู่ๆก็ไปเปลี่ยนคำพูดเฉยเลยไม่รู้สมองเป็นอะไรไปแล้วก็บอกว่ามันเป็นของสหรัฐที่ไปเล่นในเกมของ Military World Game แล้วก็เลยพาเชื้อโรคตัวนี้ไปแล้วก็ไม่มีหลักฐานอะไรเลยแต่ขณะเดียวกันหลายๆประเทศก็มีมาตรการเข้มข้นจนได้รับคำชื่นชมนะฮะอย่างเช่นประเทศไต้หวันเกาหลีใต้เยอรมันรวมถึงไทยด้วยไทยก็ได้รับคำชื่นชมเพราะว่าไทยเองก็ถือว่าควบคุมยอดได้ดีแต่ผลงานตรงนี้ไม่ใช่ผลงานของรัฐบาลเพียงอย่างเดียวแต่คือผลงานของทุกๆคนประชาชนทุกคนที่สำคัญที่สุดนะมาเข้าประเด็นของ WHO อย่างที่เราทราบกันดีว่า WHO เนี่ยมันมีความผิดปกติมากมายผมเองก็สังเกตเห็นตั้งแต่แรกมันมีตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่าจะทำแต่ก็ไม่ทำดีกว่ากลัวว่าเดี๋ยวเกิดพลาดไปหรือว่าตัวเขาเองเนี่ยอาจจะได้รับข้อมูลไม่ครบจริงๆหรือเปล่าแต่จริงๆมันก็สุดท้ายดูไปดูมามันก็มีพิรุธจริงๆตอนนั้นเนี่ย WHO ก็ออกมาประกาศตั้งแต่แรกว่าเชื้อโรคตัวนี้มันไม่ได้อันตรายมันไม่สามารถติดจากคนสู่คนได้แล้วก็ดูท่าทีก็ยังดูไม่ได้มีอะไรมากทั้งที่หลายคนหลายๆประเทศก็ลุ้นกันอยู่ตั้งนานว่าเมื่อไหร่จะประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินจนกว่าจะประกาศอีกทีก็ลามมาถึงสิ้นเดือนมกราก็คือ31มกราคมนั่นเองซึ่งตอนนั้นก็ลามไปหลายประเทศแล้วก่อนไปเจาะลึกพิรุธของ WHO หรือผู้อำนวยการท่านนี้เนี่ยเรามาดูข้อมูลคร่าวๆขององค์การนี้ WHO หรือ World Health Organization ที่เราเรียกกันว่าองค์การอนามัยโลกมีส่วนสำคัญด้านสาธารณสุขด้านการแพทย์เป็นหน่วยงานภายใต้ของสหประชาชาติหน่วยงานหลายหน่วยงานในประเทศหลายๆประเทศทั่วโลกเนี่ยสามารถเข้าถึงฐานข้อมูลได้ซึ่งก็เป็นตัวกลางในการรวบรวมข้อมูลมีผลงานมากมายเหมือนกันนะเวลามีโรคมีเชื้อโรคอะไรก็จะประกาศผ่าน WHO เพื่อให้ทั่วโลกได้รับทราบแล้วก็รวบรวมทีมงานแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญมากมายผู้อำนวยการคนปัจจุบันของ WHO เนี่ยชื่อนายเทดรอส แอดฮานอมก็คือคนที่เราเห็นกันอยู่คนที่เรากำลังจะพูดถึงเนี่ยแหละโดยปกติเนี่ย WHO ก็จะมีการคัดเลือกบุคคลภายในของสหประชาชาติเองทุกๆคนที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นแพทย์มาก่อนทั้งนั้นแต่คนนี้ไม่ใช่คนก่อนหน้านี้ที่ดำรงตำแหน่งผอ.ชื่อนางมาการเร็ตชานเป็นชาวจีนเขาดำรงตำแหน่งมา10ปีแล้วจนกระทั่งเมื่อปี 2017 ก็มีการเลือกตั้งคนคนใหม่ขึ้นมาก็คือนายเทดรอสนี่เองตรงนี้ก็แสดงให้เห็นได้ชัดว่าหลายๆประเทศทั่วโลกตะวันตกเนี่ยมีการยอมรับบุคคลทุกชนชาติทุกเผ่าพันธุ์ไม่ได้ว่าต้องจำกัดว่าประเทศนี้เท่านั้นหรือใครใหญ่กว่าใคร ก็เลยทำให้นายเทดรอสเนี่ยได้เข้ามาเป็นตำแหน่งก็เห็นได้ชัดแล้ว นายเทดรอสเนี่ยเป็นชาวแอฟริกันแท้ๆ เป็นชาวประเทศเอธิโอเปีย ต้องย้ำชัดๆว่าเอธิโอเปียนะฮะทำไมถึงต้องย้ำฮะจริงๆไม่ใช่อะไรฮะ แต่ประเด็นคือประเทศจีนเนี่ยไปลงทุนในแอฟริกาหลายประเทศมาก โดยเฉพาะเอธิโอเปียก็เป็นหน่วยลงทุนหลักๆเหมือนกันในแอฟริกานะ แต่จะเรียกว่าลงทุนเฉยๆก็ไม่ได้ อย่างจีนเนี่ยไม่เคยทำให้ใครฟรีๆหรือทำเพื่อหวังดีให้กับใคร ถึงทุกๆอย่างล้วนของจีนจะจ่ายด้วยเงินโดยที่อาจจะไม่มีจ่ายด้วยใจ ล้วนจ่ายด้วยเงินจริงๆ แต่ทั้งหมดนั้นก็เพื่อผลตอบรับบางอย่าง หรือเพื่อกลลวงบางอย่าง อย่างเช่นหลากหลายประเทศตอนนี้เนี่ยแทบจะจ่ายหนี้จีนไม่ไหว จีนไม่ได้ให้ฟรีๆนะ เงินที่จีนให้ที่เรียกว่าลงทุนเนี่ยจริงๆ ถือว่าเป็นเงินให้ยืม และเป็นกลลวงบางอย่าง อย่างเช่นการให้ยืมประเทศประเทศหนึ่ง แล้วก็บอกว่าฉันจะไม่คิดดอกเบี้ยเธอ ให้เธอไปใช้ให้เธอไปพัฒนาสาธารณูปโภค พัฒนารถไฟพัฒนาประเทศ แล้วถ้าถึงเวลาครบ 3 ปี 5 ปี 10 ปี ก็ต้องคืนฉัน แต่จีนแน่นอนจีนต้องรู้ดีแต่แรกแล้วว่ามันคืนไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่นประเทศอะไร ประเทศใกล้ๆเราแล้วกันศรีลังกาฮะ จ่ายหนี้จีนไม่ไหว เขาเรียกว่าเป็นกับดักหนี้จีน ต่างประเทศเขาเรียกกันว่ากับดักหนี้จีนนะ จ่ายไม่ไหวสุดท้ายทำยังไงฮะ ต้องยกพื้นที่ส่วนหนึ่งให้จีน อย่างเช่นท่าเรือตรงของศรีลังกาเนี่ย ยกให้จีนไปพัฒนาหมดเลย ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ใหญ่มหาศาลอยู่เหมือนกัน จีนก็ไปสร้างตึกของจีนเอง ไปสร้างทุกอย่างของจีน แล้วก็เอาคนจีนเข้าไปทำงานโดยที่ไม่ได้ใช้คนพื้นที่เท่าไหร่ เหมือนที่ไทยเหมือนกัน ไทยก็โดนฮะ คนจีนก็จะเอาคนงานที่จีนมาเพื่ออะไรฮะ จริงๆก็เพื่อให้เงินเนี่ยหมุนในประเทศจีน ไม่ได้ทำเพื่อประชาชนจริงๆไม่ใช่ จริงๆก็เพื่อไม่ให้เงินหลุดลอดไปประเทศอื่น เพื่อไม่ให้ประเทศอื่นเนี่ยมีค่าเงินที่ใหญ่กว่าจีนมากกว่านี้อะไรเงี้ย เพราะว่าทุกวันนี้จีนก็มีการเล่นค่าเงินอะไรมากมายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละฮะเป็นวิธีวิธีหนึ่งในการยึดครองพื้นที่ส่วนหนึ่งไป พัฒนานู่นพัฒนานี่เรียกว่าหลายภูมิภาคตอนนี้ก็ค่อยๆโดนแล้ว ส่วนบางประเทศที่ฉลาดหน่อยก็ไม่โดนหลายๆประเทศที่มีผู้บริหารเก่ง ที่มีรัฐมนตรีเก่งๆเขาก็จะไม่รับ แต่โชคดีไทยก็ไม่รับฮะรถไฟไทยตอนนี้ก็เรียกว่าดีที่ไม่ได้ยืมเงินจีนมาทำประเทศเคนยาล่าสุดเนี่ยก็มีข่าวว่ากำลังจะเสียพื้นที่ในไม่ช้า เพราะว่าจีนก็บอกแล้วบอกว่าถ้าจ่ายหนี้ไม่ไหวเนี่ยเดี๋ยวต้องขอพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นเงื่อนไขที่จ่ายหนี้ไม่ไหวแล้วหลายๆประเทศก็มีการวิเคราะห์เรื่องนี้เคนยาก็เป็นประเทศในแอฟริกา การกระทำแบบนี้มันก็ไม่ต่างกับการล่าเมืองขึ้น แต่เป็นการล่าเมืองขึ้นด้วยการโปรยเงิน เพราะจีนมีเงินเยอะ ซึ่งภาพลักษณ์คนอาจจะมองว่าจีนรวย แต่การมีเงินเยอะของมันมันมีอะไรที่ซับซ้อนมีการหมุนเงินมีการใช้อะไรต่างๆนานาอย่างเช่นที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็คือการใช้คนงานตัวเองเพื่อไม่ให้เงินไปประเทศอื่นไงแต่ประเทศอื่นนั้นก็ต้องรัฐบาลต้องควบคุมดีไม่ใช่ว่าไปให้เขาใช้คนจีนหรือแอบเอาคนจีนเข้ามาต้องตรวจกันอย่างดีๆส่วนคนไทยที่ทำงานบริษัทจีนก็คอยสังเกตนะถ้าเอาคนจีนผิดกฎหมายมาก็ควรจะแจ้งและการที่จีนใช้วิธีนี้เพราะอะไรเพราะว่าจีนเนี่ยไม่สามารถต่อกรกับประเทศอื่นได้กำลังทหารไม่ได้แข็งแกร่งจริงๆถึงจะอวดโชว์ภาพนู่นนี่นั่นแต่เอาจริงๆแล้วจีนก็รู้ตัวว่าการทหารไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นก็เลยต้องใช้วิธีนี้และวิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายดีโปรยเงินเข้าไปก็จบโปรยเงินให้คนเนี่ยไหว้เราขอบคุณแล้วก็รับเงินไปสุดท้ายเนี่ยใช้เงื่อนไขต่างๆนานากับดักหนี้จีนถ้าเป็นสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเขาให้กู้เงินเขาจะมองอะไรก่อนเขาจะมองว่าคุณเนี่ยมีประสิทธิภาพในการกู้เงินไหมคุณจะคืนไหวไหมถ้าคุณสุดท้ายคุณเขาประเมินว่าคุณคืนไม่ไหวเขาจะไม่ให้กู้นะเหมือนธนาคารแหละเวลาปล่อยให้กู้นี่คือแบบธรรมชาติแบบปกติแบบเสรีประเทศเสรีเขาจะทำแบบนี้เขาจะไม่ไปเล่นกลโกงแบบนี้ซึ่งเขาจะทำเขาก็ทำได้แต่จีนต่างกันนะจีนกู้ทั้งที่รู้ว่าคุณเนี่ยจ่ายไม่ไหว เขาจะหวังด้วยซ้ำว่าคุณต้องจ่ายไม่ไหวฉันจะให้กู้ ก็เห็นได้ชัดแล้วนี่ไงฮะประเทศศรีลังกาประเทศนี้คุณให้เงินกู้ตั้งเป็นล้านๆขนาดนั้นใครจะไปจ่ายไหวให้แอฟริกากู้ขนาดนั้นทั้งที่ประเทศเขาไม่ได้มีเงินก้อนใหญ่ขนาดนั้น จนหลายๆประเทศในแอฟริกาตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องการใช้รถไฟที่จีนไปทำรถไฟแล้ว ราคามันขึ้นสูงมาก ภาคธุรกิจเองก็มีการต่อว่ารัฐบาลนะว่าทำไมมันขึ้นสูงขนาดนี้รถไฟแต่ก่อนไม่เคยแพงรัฐบาลก็ต้องตอบกลับว่าเพราะว่ารถไฟแพงแบบนี้เพราะว่าเราต้องเอาหนี้ไปจ่ายจีนไม่เราจะจ่ายไม่ไหวแล้ว มันก็เลยเหมือนปัญหามันค่อยๆทบมาแล้วจนต้องขึ้น แล้วขึ้นไม่ไหวนั่นแหละคุณก็ต้องเสียพื้นที่ตรงนั้นไปมารู้อีกทีก็สายไปแล้วและตรงนี้แหละฮะตรงนี้ปัญหาของแอฟริกาตรงนี้แหละครับที่ทำให้ผมพยายามจะเชื่อมว่ามันเกี่ยวกับผู้อำนวยการเทดรอสท่านนี้หรือเปล่าเพราะว่าเนี่ยแหละจีนไปลงทุนที่นั่นทำให้เขารู้สึกโอเคหรือเปล่าทำให้เขารู้ว่าจีนเนี่ยช่วยประเทศฉันโดยไม่ไปมองถึงภาพรวมหรือมองถึงว่าตำแหน่งที่ตัวเองดำรงอยู่มันคือตำแหน่งกลางมันภายใต้สหประชาชาติมันต้องเป็นกลางมากอ่ะเพราะมันคือหลากหลายประเทศรวมกันมันไม่ใช่ว่าคุณอยู่ในประเทศเดียวคุณอยู่ในประเทศหนึ่งของคุณแล้วคุณสามารถบังคับทุกคนได้โดยที่คุณก็เป็นรัฐบาลที่ใหญ่ที่สุดแค่นั้นแต่นี่ไม่ใช่อันนี้คือประเทศแต่ละประเทศเป็นรัฐบาลตัวเองและมีอำนาจของตัวเองอยู่แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นต้องเป็นกลางมากๆแล้วก็ควรจะภูมิใจที่คนอื่นเขาคัดเลือกให้ตัวเองได้เป็นตำแหน่งนี้ทั้งที่ตัวเองก็ไม่ใช่แพทย์เป็นคนแรกด้วยคนแรกของแอฟริกาด้วยครั้งแรกที่เกิดโรคนี้เนี่ยผ่านไปไม่นาน WHO ก็ออกมาประกาศว่าโรคนี้ไม่สามารถติดจากคนสู่คนได้ประกาศผ่าน Twitter ประกาศแบบเอกสารชัดเจนมากจนเวลาผ่านไปค่อยมาประกาศอีกทีว่ามันสามารถติดจากคนสู่คนได้นี่คือเหมือนเป็นพิรุธหรือเรียกว่าเป็นความผิดพลาดที่ไม่สมควรเกิดขึ้นเพราะองค์กรใหญ่ขนาดนี้มีเงินทุนสนับสนุนมหาศาลหลังจากนั้นก็มีการทำงานที่ล่าช้าอย่างเช่นการประกาศภาวะฉุกเฉินเนี่ยก็ล่าช้าเรากับว่าเหมือนเป็นองค์กรที่อยู่ภายใต้จีนการประกาศภาวะฉุกเฉินล่าช้าหรือการทำให้มันดูเหมือนไม่ได้ร้ายแรงเนี่ยซึ่งถึงมันจะเข้าทางจีนหรือไม่เข้าทางนี้ก็ไม่รู้ทำให้หลายประเทศต้องซวยไปด้วยหลายๆประเทศเนี่ยพอเจอคำประกาศแบบนี้เนี่ยก็จะเข้าใจว่ามันไม่ร้ายแรงเพราะที่ผ่านมาเวลามีอะไรร้ายแรงเนี่ย WHO ก็ต้องมาประกาศถูกไหมฮะอีโบลาหรือโรคต่างๆนานาซาร์อะไรอย่างเงี้ยแต่โรคนี้ดันไม่แบบนี้คนก็เข้าใจว่ามันก็คงเป็นแบบนี้แหละมันก็คงไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นแหละทำให้อย่างไทยเนี่ยก็เลยต้องมีคนติดเชื้อเพิ่มขึ้นการป้องกันก็ไม่ได้เข้มข้นขึ้นถ้าประกาศถึงจะเริ่มใช้อะไรประมาณนั้นเขาก็อิงตาม WHO เป็นหลักเนี่ยแหละต้องเป็นสิ่งที่ต้องมามองถึงประธานาธิบดีทรัมป์ที่ล่าสุดก็มีการต่อว่า WHO นะว่าทำไมทำแบบนี้แล้วก็มีการต่อว่าจีนด้วยซึ่งการต่อว่าจีนมันมีการมาเรื่อยๆอยู่แล้วมีการตอบโต้ไปมาอยู่แล้วโดยจีนเนี่ยไม่ใช้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงมาพูดหรอกเพราะว่าเพื่อพยายามจะสร้างภาพลักษณ์นี้ผมเคยบอกไปฮะจีนก็พยายามจะสร้างภาพให้ประธานาธิบดีเนี่ยดูเป็นคนสูงส่งดูเป็นคนที่ไม่ยุ่งการเมืองไม่ต่อล้อต่อเถียงกับใครอะไรประมาณนั้นส่วนนายทรัมป์เนี่ยก็เป็นคนตรงๆมีอะไรก็พูดเพราะมันก็คือประชาธิปไตยอ่ะเขาจะทำอะไรเขาก็มีสิทธิ์ทำก็ตอบโต้กันตรงๆถึงเวลาเขารับผิดชอบคำพูดตัวเองก็แค่นั้นนี่แหละฮะทรัมป์เองก็พยายามที่จะสวนไปที่ WHO บอกว่าเนี่ยแหละผลมันมาจากเพราะคุณประกาศช้านี่ก็ส่งผลไปอีกให้พวก IO จีนพวกติ่งจีนหรือบล็อกเกอร์จีนจ้างทั้งหลายก็จะไปต่อว่าทรัมป์ละทีนี้ก็ไปใส่ร้ายว่าสหรัฐไม่ดูแลตัวเองกันเองสหรัฐเนี่ยปล่อยปละละเลยผมก็เลยต้องสวนกับคนเหล่านี้นะว่ามันอาจจะใช่นะเพราะใช่เฉพาะในมุมของวัฒนธรรมเขาวัฒนธรรมเขาเนี่ยก็จะเป็นการจับมือกันหอมแก้มกันหรือเอาหน้าไปชนกันซึ่งแต่ละวัฒนธรรมเนี่ยมีข้อดีต่างกันทุกๆวัฒนธรรมมีข้อดีทั้งนั้นการยกมือสวัสดีของเราเนี่ยยกมือไหว้ของเราก็เป็นการแสดงมารยาทสูงสุด การจับมือกันหรือการหอมแก้มกันก็เป็นแสดงความรักใกล้ชิดสูงสุดอะไรประมาณนั้น มีข้อดีต่างกันเลย แต่ที่สหรัฐเนี่ยทำไมถึงแลดูเพิ่มขึ้นขนาดนี้ส่วนหนึ่งใช่เพราะตรงนั้น อีกส่วนหนึ่งเพราะว่าสหรัฐเองเนี่ยไม่สามารถเข้าไปสอบสวนจีนได้สหรัฐไม่สามารถส่ง FBI ส่งหน่วยงานการแพทย์เข้าไปสืบกับจีนหรือทำอะไรไม่ได้เลย เพราะจีนมันปิดมันไม่ยอมให้เข้าอยู่แล้วใครจะไม่ให้เข้าแล้วก็มีความลับอีกมากมาย มีเชื้อโรคอะไรที่ค่อยๆหลุดออกมาว่ามีห้องแลบอะไรมากมายเนี่ยทำไม่ได้อยู่แล้ว ไม่งั้นเขาก็คงไม่ต้องตั้งหน่วยงาน WHO หรอก นี่แหละถึงต้องเป็นหน้าที่ของ WHO เข้าไปสืบ เข้าไปร่วมงานกับจีน เข้าไปทำงานร่วมกันว่ามีอะไรไหมสหประชาชาติเนี่ยถึงต้องตั้ง WHO ขึ้นมาสหรัฐเองเนี่ยเป็นผู้บริจาครายใหญ่ให้กับ WHO นะบริจาคให้ก้อนมหาศาลทุกๆ ปีทำถึงได้มีคำขู่นะว่าเดี๋ยวจะตัดเงินบริจาคเดี๋ยวจะลดเงินบริจาคทำให้เราเห็นได้ชัดว่าเนี่ยแหละฮะสหรัฐเนี่ยมีความซื่อสัตย์จริงๆในการบริจาคครั้งนี้เราเห็นได้ชัดว่า WHO ก็ไม่ได้เข้าข้างสหรัฐอเมริกาแถมสหรัฐอเมริกายังต้องต่อว่า WHO ด้วยซ้ำนั่นแปลว่าเงินที่สหรัฐบริจาคไม่ได้สามารถซื้อ WHO ได้เพราะสหรัฐก็ไม่ได้ตั้งใจจะซื้อถ้าจะซื้อก็คงใช้วิธีนี้ในการดึง แต่เขาไม่ดึงฮะเขาเหมือนบริจาคเพื่อให้ WHO เนี่ยทำงานได้ดี แต่ไม่ได้บริจาคเพื่อให้ทำงานเพื่อตัวเองนี่ก็เห็นได้ชัดเห็นไหมฮะสหรัฐไม่ได้ทวงบุญคุณอะไรเพียงแต่บอกว่าจะตัดเงินบริจาคแล้วทีนี้ดู WHO จะทำยังไงฮะจะร้อนตัวไหมแล้วการทำแบบนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีฮะสหรัฐตัดเงินบริจาคแบบนี้ดีกว่าที่จะไปทำอะไรมากกว่านี้นั่นเป็นการทำให้นายเทดรอสเนี่ยต้องแสดงความรับผิดชอบมากขึ้นเพราะถ้าเกิดตัดงบบริจาคเสร็จหน่วยงานในทีม WHO เนี่ยต้องลำบากลำบากกับทุกคนเลยหน่วยงานทุกคนที่อยู่ภายใต้ของนายเทดรอสเนี่ยเขาก็ต้องไม่พอใจว่าเฮ้ยเพราะนายเทดรอสไปทำแบบนี้นั่นแหละฮะเป็นข้อที่ดีที่ดีกว่าไปบีบคั้นนายเทดรอสอย่างเดียววิธีนี้เป็นวิธีที่ผมว่าโอเคแหละเป็นวิธีเป็นธรรมสมเหตุสมผลแล้วก็ไม่แสดงความรุนแรงอะไรแล้วถ้าสหรัฐไปซื้อ WHO ก็คงซื้อได้ไม่ยากหรอกจากเงินบริจาคขนาดนั้นไม่งั้น WHO ป่านนี้ก็คงเล่นงานจีนไปตั้งนานแล้วตั้งแต่แรกแล้วเรื่องนี้มันไม่ได้รวมถึงแค่สหรัฐอเมริการวมถึงประเทศโซนยุโรปที่เป็นกันหนักมากหลักแสนคนขึ้นไปหลายๆประเทศก็เพราะอย่างนี้ฮะเพราะว่าเชื่อ WHO เพราะว่ารอคำสั่งจาก WHO เพราะ WHO เนี่ยแหละเป็นตัวการที่รู้จริงที่เข้าไปสืบจริงหลายๆประเทศไม่ได้เข้าไปสืบจะรู้อะไรเขาถึงรอคำประกาศเพราะคนรู้อยู่คนเดียวรู้กับจีนอยู่2คนเนี่ยซึ่งความคิดของคนตะวันตกเนี่ยเขามักจะทำงานกันเป็นระบบเขาถึงเชื่อระบบเขาถึงต้องตั้งระบบขึ้นมา WHO ก็เหมือนเป็นระบบระบบหนึ่งที่ทำให้ทำงานต่อไปแต่จีนกลับมาทำลายระบบโดยการทำอะไรก็ไม่รู้หรือซื้อตัวหรืออะไรนี่เราไม่รู้นะหลายๆคนก็ตั้งข้อสงสัยว่าเฮ้ยใต้โต๊ะหรือเปล่าซื้อตัวหรือเปล่าแบบนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่าจะมีหน่วยงานนี้ไว้ทำไมปิดปิดทิ้งไปซะแล้วก็ไปตั้งในประเทศจีนดีกว่าตั้งเป็น China Health Organization ดีกว่าแล้วก็ไปทำงานให้จีนดูซิว่าจีนจะให้อะไรสนับสนุนไหมจีนจะช่วยอะไรไหมจีนจะให้เงินไหมจีนไม่ให้แน่นอนฮะที่จีนพยายามดูเหมือนว่าใกล้ชิดกับ WHO ที่ทำเหมือนดีขนาดนี้หรือไปลงทุนหลายประเทศก็ตามนั่นหวังผลประโยชน์ทั้งนั้นนั่นเพราะอะไรเพราะ WHO เนี่ยมันเชื่อมกับหลายประเทศทั่วโลกเชื่อมกับทั่วโลก แล้วก็มีสิทธิ์ในการเข้าถึงอะไรบางอย่าง มีผลกระทบกับสหรัฐผลกระทบกับหลาย ๆ ประเทศทำให้จีนเนี่ยก็ต้องใกล้ชิดกับ WHO ถ้าเกิดคุณไม่มีค่าคุณไม่มีการเชื่อมโยงแบบนี้แล้ว คุณจะกลายเป็นคนไร้ค่าทันที คุณจะไม่มีอะไรในจีนอยู่แล้ว แต่นับจากนี้ไปโลกก็คงต้องปรับเปลี่ยนอะไรหลายอย่าง การคัดเลือกตำแหน่งคัดกรองคนเนี่ยเข้ามาดำรงตำแหน่งใหญ่แบบนี้เนี่ยคงต้องมีอะไรมากขึ้น ต้องดูว่าคนเนี้ยสมควรไหม ต้องคัดกรองคนที่มีความเจริญ มีความคิดก้าวไกลเท่านั้น แล้วก็ยังมี IO จีนติ่งจีนหรือบล็อกเกอร์จีนจ้างก็ไปใส่ร้ายอเมริกาอีกบอกว่าอเมริกาเนี่ยไม่ดูแลประชาชนตัวเองแต่แรก อันนี้เป็นข่าวปลอมอันนี้เป็นของปลอมเป็นเรื่องใส่ร้ายนะฮะอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศแรก ๆ ที่เข้าไปรับคนในสถานทูตตัวเอง แล้วก็เป็นประเทศแรก ๆ เลยที่ประกาศว่าคนที่เข้าไปในประเทศจีนเมื่อ 14 วันที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยย้อนหลัง 14 วันเนี่ยห้ามเข้าสหรัฐอเมริกานะเขาประกาศแล้ว แล้วพวกบล็อกเกอร์จีนเนี่ยก็มีการขัดแย้งในคำพูดตัวเอง สุดท้ายพอสักพักเขาก็มาบอกอีกว่าสหรัฐเนี่ยมันมีความผิดปกติตั้งแต่แรกมันน่ะเนี่ยทำไมต้องส่งคนไปรับสถานทูตแปลว่ามันต้องรู้อะไรหรือเปล่า ต้องรู้เยอะถึงได้รีบไปรับขนาดนั้น ผมก็งงนะว่าตกลงคุณจะหาว่าเขารีบไปรับคนตัวเองเพราะเขารู้ดี หรือจะบอกว่าเขาไม่ดูแลประชาชนตัวเองกันแน่ เพราะ2อย่างนี้มันตรงข้ามกันเลยมันคือบวกกับลบอะแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยก็โยงมาที่ไต้หวัน ตอนแรกไต้หวันก็มีการบริหารที่ดีมาก หลายๆประเทศก็ยอมรับนะ จนไต้หวันก็มีสูตรมีวิธีการเหมือนเกาหลีใต้เช่นกัน มีการ ควบคุมได้ดี หลายประเทศก็ชื่นชม ไต้หวันเองเนี่ยพอมีวิธีการที่ควบคุมดีแล้ว ไต้หวันเองก็อยากจะแบ่งปันไปสู่ WHO ก็อยากส่งเรื่องไป แต่สุดท้าย WHO ไม่รับฮะ ไม่รับเข้า แล้วก็ไม่มีการพูดคุยกันเลย จนไต้หวันเองก็ไม่พอใจ รัฐบาลไต้หวันก็ออกมาโต้กับ WHO บอกว่าเนี่ย ฉันมีข้อมูล ฉันหวังดีอยากจะช่วย แต่สุดท้ายไม่รับเข้าไปอะไรเงี้ย ซึ่งส่วนหนึ่งจริงๆก็คือเพราะจีนนั่นแหละจีนเองเนี่ยสกัดขาไต้หวันมาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่การให้ไต้หวันเข้าไปเป็นสมาชิกของสหประชาชาติ สมาชิกของ WHO พอจีนมาสกัดทุกๆเรื่องฮะ จีนจะสกัดตลอด ไม่ให้ไต้หวันเข้ามาเหมือนจีนจะมองว่าไต้หวันเนี่ยก็คือประเทศจีนนั่นแหละ เพราะฉะนั้นจีนทำหน้าที่ก็พอแล้ว แต่ไต้หวันจริงๆทำหน้าที่ได้ดีกว่า มีความคิดที่ก้าวไกลกว่า ทำให้ไต้หวันเองก็ไม่พอใจนายเทดรอส จนรัฐบาลไต้หวันออกมาตอบโต้เสร็จ ประชาชนไต้หวันเองก็ออกมาต่อว่านายเทดรอสท่านนี้ฮะ ต่อว่ากันไปมาจนล่าสุดเนี่ยนายเทดรอสก็มาตอบโต้อีก ไม่น่าเชื่อว่ากล้ามาตอบโต้ด้วยนะ แทนที่ตัวเองจะรู้สึกผิด ตัวเองจะออกมาขอโทษว่าครั้งแรกเนี่ยฉันประกาศไปผิด เพราะคำประกาศมันชัดเจนมันมีเอกสารชัดเจนมาก แต่ก็ไม่ขอโทษแล้วก็บอกว่าไต้หวันเนี่ยมาเหยียดผิวอะไรประมาณนั้นมาดูถูก โดยที่ก็ไม่ได้นำหลักฐานอะไรมาโชว์นะว่ามีโพสต์อะไรที่ดูถูกอะไรก็ไม่มีรัฐบาลไต้หวันก็เลยตอบกลับว่าถ้าประชาชนฉันเนี่ยไปดูหมิ่นดูแคลนคุณเนี่ยคุณเอาหลักฐานมาแล้วเดี๋ยวฉันจะพูดคุยเองจะเคลียร์กันเองสุดท้ายก็ไม่มีอะไรฮะก็ไม่ได้มีหลักฐานอะไร จริงๆการแบบนี้มันไม่สมควรมาตอบโต้อยู่นิ่งๆหรือไม่ก็ควรจะออกมาขอโทษด้วยซ้ำแล้วก็ต้องย้ำนะว่าจีนไม่ได้เก่งอะไรเลยไอ้ที่เก่งคือประเทศที่เขาไม่ได้เจ้าของโลกจีนเป็นเจ้าของโลกซึ่งไม่รู้ว่าเขามีแผนการอะไรตั้งแต่แรกเขามีวิธีการหรืออาจจะมียาหรืออะไรตั้งแต่แรกแล้วนี่เราไม่รู้ เพราะฉะนั้นไม่ได้เก่งบวกกับว่าสินค้าธุรกิจเศรษฐกิจอะไรเขาก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น ที่เขาดีได้เพราะก๊อปปี้ผมประเทศไทยเราเนี่ยถ้าก๊อปได้เราก็รวยไปแล้ว เราก๊อป Apple เราก๊อป AirPods เราก๊อปได้เรารวยไปแล้วใครๆก็ซื้อถูกไหมเพราะมันถูกแต่เราทำไม่ได้เพราะมันมีกฎหมายลิขสิทธิ์และทุกคนเนี่ยเล่นตามเกมนะเราไม่โกงใครการก๊อปปี้คือการโกงคนอื่นเขาเขาคิดแทบตายอีกสินค้าตัวหนึ่งกว่าเขาจะออกแบบได้กว่าเขาจะผลิตออกมาได้เนี่ยเขาใช้สมองใช้วิธีการใช้อะไรมากมายต่างๆนานาเงินทุนเยอะแยะไปหมดไอ้นี่ไปหยิบของเขามานั่งแกะแล้วก็ก๊อปแล้วก็จบแบบนี้ไม่ยากฮะประเทศไหนก็ทำได้แล้วประเทศไหนทำเสร็จก็รวยทุกประเทศทั้งนั้นแหละแต่จีนก็ทำฮะจีนมีวิธีการที่มากมายนั่นแหละเพราะเป็นคอมมิวนิสต์เพราะสามารถควบคุมเบ็ดเสร็จเพราะสามารถเข้าไปก้าวก่ายเศรษฐกิจก้าวก่ายธุรกิจในประเทศจีนเนี่ยธุรกิจใหญ่ๆต้องมีรัฐบาลอยู่เบื้องหลังทั้งหมดแต่ธุรกิจเหล่านี้ถ้าไม่ก๊อปก็คงอยู่ไม่ได้สุดท้ายก็คือพึ่งการก๊อปทั้งนั้นและส่วนหนึ่งอีกเดี๋ยวผมต้องย้ำตรงนี้เดี๋ยวคนไปเข้าใจผิดว่าจีนโอ้เป็นโรงงานโลกเก่งนู่นเก่งนี่จีนที่เป็นโรงงานโลกได้เพราะอะไรเพราะว่าค่าแรงส่วนสำคัญและเป็นอันดับต้นๆคือค่าแรงมันถูกฮะค่าแรงถูกส่วนต่อมาคือวัตถุดิบหาง่ายและถูกกว่า2ตัวนี้หลักๆเลยไม่ได้ว่าเพราะจีนดูเจริญหรือมีอะไรทันสมัยไม่ใช่เครื่องมือพวกนี้มันนำเข้าจากต่างประเทศมาผลิตหรือต่างประเทศก็ออกแบบแปลนมาแล้วก็ผลิตในจีนอะไรประมาณนั้นค่าแรงถูกมากค่าแรงถูกคืออะไรคือประชาชนจะเสียเปรียบฮะ ประเทศรัฐบาลได้เปรียบนะเพราะรัฐบาลสามารถดึงให้คนเข้ามาแต่ประชาชนได้ค่าแรงน้อยค่าแรงน้อยกว่าไทยในจังหวัดที่น้อยที่สุดได้ค่าแรงรู้สึก 6,000 บาท 5,000 กว่าบาทน้อยมากไหมต่อเดือนนั่นแหละฮะทำให้ประชาชนเสียเปรียบแต่นั่นแหละทำให้ประชาชนก็ต้องแย่งงานกันเพราะอะไรเพราะว่าประชากรเยอะค่าแรงก็เลยถูกความต้องการงานเนี่ยมีมากกว่าที่งานต้องการคนนั่นแหละทำให้ทุกอย่างมันทำให้ประชาชนเสียเปรียบแต่จีนเนี่ยรวยขึ้นรวยขึ้นเพราะอะไรเพราะแบบนี้แหละทำให้ดูเป็นอะไรนะเป็นโรงงานโลกแล้วก็ภาพสีสันสวยๆต่างๆนานานั่นเพราะรัฐบาลไปสร้างให้สีสันมันสวยตึกมันสวยนู่นสวยนี่มันก็เหมือนเป็นการสร้างภาพออกมาแหละแต่โอเคแล้วแต่ฮะหลายๆคนจะเชื่ออะไรต่างกันไปไม่เป็นไรประมาณนี้ฮะวันนี้ก็วิเคราะห์เจาะลึกหลายๆอย่างหลายๆด้านแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมองในมุมที่กว้างขึ้นไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดอย่างที่ผมเคยพูดเป็นปกติอยู่แล้วว่าคุณสามารถนำข้อมูลที่ผมบอกไปไปหาข้อมูลได้และข้อมูลหลายตัวผมก็มีการนำรูปขึ้นให้ทุกท่านได้ดูแล้ว วันนี้ผมก็ต้องขอชิ่งไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ